นำเพิ่นแหมจ้ะ
ครับผมขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผม
บ่ได้เข้า จ้าแม่จ้าทั้งฝันทั้งไอ้นี่ล่ะจ้ะ
ครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านของพ่อแม่น้องพีมนะฮะ ได้ยินข่าวว่าลูกชายคนโตมาหาเมื่อคืนนะครับผม แล้วปรากฏเกิดเหตุการณ์แปลกๆนะครับ
จ้า
FC ครับคือ
ก็เย็นอยู่จ้า
ปู่ดำมาเหยียบหน้าอกนะฮะแล้วก็บอกตัวเลข
ยามมื้อคืนก็ หนาวแล้วจ้าเพราะมันอันโล่งเนาะ
แดง จึงคืงนะครับภาษาอีสานก็เรียกว่าแดงจึงคืงหรือแดงแป๊ดบ้านภาคกลางแหละครับผม
พี่บ่ได้ไปเที่ยวไสจ้าเพิ่นลำของก็แล้วมื้อนี้วันพระเพิ่นก็เลย
เนาะ นี่ครับแดงแป๊ดเลยนะฮะ ครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
นั่งโทรศัพท์นี่แหละ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
จ้า
เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของน้องภูมินะฮะว่าแนวทางของน้องภูมิจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะสอบถามแม่น้องภูมิก่อนนะครับ
จ้า คือกันจ้าพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันจ้า
ว่าน้องภูมิมายังไงไปอยู่ที่ไหนทำไมถึงได้มาตอนนี้เนาะเพราะว่าแอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าความเป็นมาเป็นแบบไหนแล้วความฝันจะยังไงเดี๋ยวเรามาสอบถามกันครับผม ครับสวัสดีครับแม่น้องพีม
สวัสดีจ้า
ครับได้ยินข่าวว่าลูกชายเหรอครับ
จ้า
มานอนด้วยเหรอฮะ
จ้ามานอนเพิ่นก็มานอนคืนแรกน่ะจ้ะ น้องภูน่ะจ้ะ
โอ้น้องภูมินี่เป็นพี่ชาย
จ้าเป็นพี่ชายของน้องครีมจ้ะแต่ว่าน้องเขาบ่ได้มาอยู่นำกันดอกจ้ะ
ครับโอ้
คือเพิ่นไปอยู่นำแม่บุญธรรมจ้า
โอ้ไปอยู่กับแม่บุญธรรม
จ้า ไปอยู่นำแม่บุญธรรม
อืม ครับ
บัดนี้ยามมื้อเว็นเพิ่นก็หยอกนำน้องหยอกอิหยังกวนกันนี่ล่ะจ้า
ครับ
กวนกันแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิส่งใดตัวปู่มาควักไหล่เพิ่น
ครับผม
มาควักไหล่แล้วบัดนี้ เพิ่นเว้าให้แม่ฟังน่ะว่าเลือดเต็มหน้าอยู่มาควักไหล่บัดพอเพิ่นงอกไป เพิ่นเห็นเป็นผู้ชายผู้เฒ่าอะล่ะ
อืม
ย่างหนีบัดพอเพิ่นงอกมาอีกเที่ยหนึ่งตีนเหยียบหน้าอกเพิ่นล่ะเพิ่นว่าซั่นขาเหยียบหน้าอกเลยเหยียบเน้นลงแล้วก็ชี้หน้า
ครับ โอ
ชี้หน้าแล้วก็
้
ย่างไปแต่ว่าน้องเพิ่นเห็นตัวเลขเพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวเลข
ครับบนต้นไม้
จ้าแม่น
โอ
เพิ่นยังสิย่างออกมาเบิ่งอีกเด้อจ้าแม่บ่ให้ย่างไปเพราะว่าเพิ่นเห็น
้ ครับ อืม
จนเสียงเหลืองเลยพ่อเพิ่นได้ปลุกเอากอดเอาเพิ่นฮอดแต่บ่หลับต่อเลย
ครับ โอ
เหยียบแฮง้ว่าซั่นเหยียบแล้วชี้หน้า <laughs>
อืมกลัวเลยนะครับทีนี้
จ้า
โอ
พ่อเพิ่นก็เลยมาบอกให้เพิ่นก็เลยบอกว่าอั่น
้ ครับ
ผู้เฒ่าเลยถามเป็นผู้จั่งใดลูกผู้บักใหญ่ๆดำๆว่าซั่นเสื้อบ่ใส่ใส่ผ้าขาวม้าว่าซั่น
ครับอืม
เหยียบภูน่ะหันหลังไปว่าซั่นชี้หน้าภูเหยียบหน้าอกภู บักแฮงหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับ มาตั้งแต่คืนแรกเลยใช่ไหมที่โดน
แม่นคืนแรกเลยจ้ะ
พอหลังจากนั้นโดนไหมครับ
บ่จ้ะบ่โดน
ฝันปกติเนาะ
จ้ะ
อืม เอาทีนี้จะสอบถามน้องภูมิแล้วครับทีนี้น้องภูมิ
เพิ่นว่าก็แรงจ้ะ จ้ะเอาดีๆลูก
นะครับผม อ่ะขยับมาทางนี้ก็ได้ครับ
หลานยังอยู่ แม่สิพยายาม
ครับจะสอบถามน้องภูมิเนาะน้องภูมิฝันแบบไหนครับลูก
ที่แรกฝัน
เมื่อคืน
หยัง เห็นปู่บ่
เมื่อคืนครับฝันเห็น คนสูงๆร่างดำๆครับใส่ผ้าขาวม้า เหยียบหน้าอก
เอ้า อืม
ทั้งดีทั้งแห้งครับ
อืม
แล้ววันนี้เพิ่นก็ซี้หน้าครับ
เออ
ซี้หน้าแล้วก็หันหลังไปบัดนี้ไปเห็นเพิ่นสักลายเสือหัวขาดอยู่ข้างหลังครับ
เสียหัวขาดอ๋อเป็นคนสมัยโบราณบ่ลูก
เสียใจบ่
สูงปะสูงไหม
บ่ สูงครับ
อ๋อ
แต่ว่าเสื้อบ่ใส่ครับ
หุ่นขาวหรือหุ่นดำ
หุ่นดำ
อ๋อ แล้ว บอกตัวเลขด้วยเหรอลูก
พูดแล้วเห็นหรือ
ครับ แล้วทีนี้เห็นตัวเลขบนต้นไม้เปล่าครับ
ครับ46ครับ
46ตัวเดียวเหรอลูก
สองตัวครับ
อ๋อสองตัวเออ4กับ6 <laughs> โอเค
สองตัว <laughs> สองตัวสี่กับหก
อืม แล้วกลัวไหมลูก
กลัวครับ
ต้นไม้ต้นไหนครับ
ต้นนี้ครับ
อ๋อต้นนี้ แสดงว่าปู่มาให้โชคเลยครับเนาะน้องแม่น้องพีมเนาะ
จังอันช่วงเว้นอาจจะเป็นเด็กน้อยเพิ่นอาจสิเสียงดังกวนกับน้องเพราะว่า
ครับ
เพิ่นนี่แต่พ่อน้องพิมเคยนั่นแต่ที่แรกว่าปู่นี่พ่อน้องพิมมักให้น้องพิมแม่จ้ะตอนที่แรกที่มาอยู่นี่
เออ ครับ
มีปู่นี่ล่ะปู่ดำนี่ล่ะที่ว่ามาซี้หน้ายามมื้อเว้นว่าจะหายอย่าด่าบ่ให้หาย
อืม คนเดียวกันไหมครับ
แม่นคนเดียวกันจ้ะที่พ่อน้องพิมฝันที่ว่ารอบนั้นบอกนะที่ว่าปู่ร่างใหญ่ๆดำๆเสียบ่ใส่มายามมื้อเว้นนอนกับหมู่เพิ่นอยู่นี่จ้ะมาซี้หน้าว่าอย่าหายอย่าด่าหลานปู่ให้มาซอย
ครับ
ห้ามให้ห้ามว่าเขา
อืม
บัดนี้มื้อนั้นบังเอิญเพิ่นหยอกกับน้องหยอกกวนน้องเฮ็ดกันสารพัดบัดนี้เพิ่นเลย
ก็อ๋อก็คือมากวนน้อง
เพิ่นแพง จ้า แกล้งน้องพิม
ก็คือปู่ไม่รู้ว่าเป็นพี่ของน้องพีม
จ้าแม่น จ้าแม่นแม่นจ้าเพราะเพิ่นพิมพ์
โอ้คือทำไมมาทำหลานแรงแท้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อ
จ้าจ้า
ทีนี้มาเหยียบหน้าอกเลยเหรอลูก
ครับ
ชี้หน้าชี้หน้าด่าเลย
ไม่ด่าครับชี้หน้าแล้วก็ไปเลยครับเดินไปทางศาลเลยครับ
ชี้หน้าแล้วก็ไป เดินไปทางศาลเนอะตรงต้นมะขามแล้วนู่นนะครับ โอ
เดิน้ผ่านต้นไม้เลยครับ
เดินผ่านต้นไม้
ครับ
เดินเข้าไปในต้นไม้เนี่ย
ครับ
ผ่านหรือเข้าไปลูก
เข้าไปเลย
เดินเข้าไปในต้นมะขาม โอ้ โอ้ คนเดียวกันไหมครับพ่อน้องพีมที่น้องว่าเดินเข้าไปในต้นไม้เนี่ย
คนเดียวกันกับปู่ล่ะ
แม่น
ว่าเดินเข้าไปในต้นมะขามเลยนะครับ
ครับผมก็ไม่เคยเล่าให้ลูกฟังนี่
โอ
เพราะว่าเขามาไม่เคยพูดให้ฟัง
้ ครับเพราะเด็กรุ่นนี้รุ่นใหม่ๆนี่จะไม่รู้หรอกครับรอยสักเสือหัวขาดเป็นแบบไหนนะฮะแสดงว่าแกเห็นจังๆเลยนะครับ
เห็นจ้ะก็บอกว่าชี้หน้าแล้วก็หันหลังไปเอาเท้าเหยียบใส่หน้าอกแล้วก็ชี้หน้าแล้วก็พอหันหลังน้องภูบอกว่าเห็นลายสักเขาพูดอย่างนี้นะ
ครับ
<laughs>
ตัวเลขก็คือ24
สองอย่างลูก
26ไอ้46 46ก็พูดผิดเนาะ <laughs> 46
<laughs>
อ๋อไม่แน่นะปู่อาจจะมาบอกเลขก็ได้นะครับผม น้องอายุเท่าไหร่ครับ
10ครับ
อายุ10 ปี อืม
ว่าอายุลูกสมบัติ
เนาะ
ตรงกันกับยุคนั้นเลยที่ผมเห็น
10 ด้วย
10ก็ไม่ออกนานแล้วนะครับเนี่ย ครับก็คือ
จะออกก็วันนี้แหละงวดนี้แหละ
ใช่ไหม46แล้วก็น้องก็อายุ10 ปีย่าง11เนาะ
จ้ะป.4นะจ๊ะ
ป.4นะครับผม กลัวไหมลูก
ว่าครับ
กลัว
ไม่นอนเลยนะคะวันนั้นน่ะคืนนั้นน่ะเล่นโทรศัพท์
ครับได้ไป ฉี่ไปอะไรอยู่ข้างต้นไม้หรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่เนาะแต่แกล้งแต่น้อง
<laughs>
<laughs> โอ้แกล้งแต่น้องสงสัยปู่ขนาดพ่อน้องพีมยังเจอครับเนาะด่าลูกชี้หน้าเลยครับพ่อ
จ้ะ จ้ะ ใช่ใช่จ้ะ
ครับชี้หน้าครับชี้หน้า
น้องพีม แบบเดียวกันเลยมั้งเนาะ
ตอนกลางวันด้วยจ้ะ
กลางวันด้วยครับ
พ่อน้องพีมน่ะ
ชี้หน้าด่าผมเลย
ไม่ได้ด่า
แต่ว่าไม่ได้มาเหยียบหน้าอกเหมือนของหลาน
อืม
ไม่ครับอันนี้หลาน เหยียบหน้าอกเลย
โอ้
แต่พี่เหยียบมีแต่ฝันว่าทำให้ได้ตั้งแต่ก่อนนะ
ครับ ก็เลย กลัวเลยเหรอลูก ตื่น
<laughs>
มานี่เหลอเลยครับ
เลยผมไม่ได้ปลุกเอาก่อนแล้วก็ไปจุดธูปบอกก็นอนได้ทีนี้
นี่แหละปัญหาได้เห็นเดินเข้าไปในต้นไม้นี่แหละครับ <laughs> มันจังเนี่ย
<laughs> เด็กไม่โกหกหรอก
เด็กไม่โกหกครับผม
แล้วก็ไม่เคยพูดให้ฟังด้วยนะว่าเป็นร่างใหญ่ใส่ไม่ใส่เสื้อตรงกันเลยนะเขาไม่เคยพูดให้น้องภูฟังเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปหากันด้วย
46 นะฮะ ครับ ครับ
ครับ
ครับ
มาแล้วก็วันนั้นแล้วก็คือพาเล่นแล้วก็พานอนพาไปเล่นน้ำไปเล่นเนี่ยในสระนะ
ครับผม อ
ผมกับืแม่น้อง
ม
วันนั้นเขาเล่นน้ำในสระด้วยนะ
ภู จนได้มองหน้ากันเพราะว่าผมไม่เคยเล่าให้ลูกฟังว่าผู้ชายคนชื่อปู่ดำที่นี่ ลักษณะยังไงแต่งตัวยังไง ลูกพูดถูกหมดเลย
ครับคือความหมายว่ามาแกล้งน้องมาแกล้งน้องพีม
แกงน้องพิมพ์
ครับ ก็ปู่ก็ไม่รู้เนาะว่า
แมน
ว่ามันเป็นใครมาจากไหนอะไรประมาณนั้น
ใช่มาแกล้งหลานโอ้
<laughs>
โอ้ก็เลยจุดธูปบอกว่าลูกอ๋อแสดงว่าพ่อน้องพีมลูกมาถึงนี่ไม่ได้จุดเลยใช่ไหม
ครับผม
ไม่ <laughs> ไม่ได้จุด <laughs> ลืมเลย
โอ้ครับผมเอาอันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องภูน้องภูหรือน้องภูมินะครับ
น้องภูจ้ะ
น้องภู
น้องภูนะครับผมเป็นพี่ชายแท้ๆของน้องพีมนะครับ
ภู จ้ะ จ้ะ
แม่บุญธรรมเอาไปเลี้ยงใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ช่วงนั้นก็ครอบครัวเราก็หาเงินลำบากเนาะ ก็ต้องให้เขาไปเลี้ยงแทน
จ้ะ
ครับผม
ท่านเมตตาครับ
เอา ครับ
สงสาร
ต่อไปก็คงได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาละมั้งเนาะทีนี้เนาะครับเนาะ
ครับก็ไม่แน่ครับ
เดี๋ยวแม่อาจ
ครับเอา
แล้วก็จะได้ไปส่งเขาเรียนหนังสือ
ครับ ก็ขอขอบคุณแม่น้องพีมกับน้องภูครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องภูนะฮะน้องภูที่ ฝันเห็นปู่ดำนะครับเห็นรอยสักเสือหัวขาด มาเหยียบหน้าอกน้องภูนะครับผมแล้ว เห็นตัวเลขบนต้นไม้นะครับ4กับ6นะครับอายุของน้องภูก็อายุ10ปีย่าง11นะครับ FC ครับ เอาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจนะครับผมครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับนี่ครับน้องภูนะครับเป็นพี่ชายแท้ๆของน้องพีมนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับเพิ่งจะได้กลับมาหากันนะครับผม เจอมาวันแรกก็เจอดีนะครับผมปูมาเหยียบหน้าอกเลยว่า ไปแกล้งน้องนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปฉี่ไม่ได้ที่ต้นไม้อะไรนะครับผมไม่ได้ไปลบหลู่เนาะ หลังจากที่พ่อน้องพีมจุดธูปเสร็จก็ หายเป็นปกตินะครับ FC ครับ นี่นะครับตัวเลขก็มีตัวเดียวนะครับ FC ครับเด็ก พูดตรงๆนะครับผม FC 46กลัวกลัวกลัวมากนะฮะ ครับผม46เดินหายเข้าไปในต้นมะขามนี่แหละครับสำคัญเลยนะครับ FC ครับ
ผมบอกว่า บอกพี่คนของแรงดิผมบอกว่าผมอยู่แม่เขา
น่าสนใจครับน่าสนใจ
เขาบอกว่า
เป็นอีกหนึ่งในทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวดิครับพี่
FC ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ